สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับน้องเหลิมเช่นเคยวันนี้นะครับผม น้องเหลิมอยู่บ้านสวนนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมวันนี้จะมาทำปุ๋ยนะครับผมใส่กล้วยไม้นะครับผมปลูกกล้วยไม้หน้าบ้าน วัตถุดิบก็จะมีนะครับผมปุ๋ยหมักนะครับผม ถ้าไม่มีใช้ปุ๋ยคอกก็ได้นะครับผม ผมใส่เปลือกไข่ด้วยนะครับผมเปลือกไข่ไก่หรือว่าเปลือกไข่ทั่วไปของเราได้ตามสะดวกครับผม 5-6 ฟองกะปริมาณเอาตาม สะดวกของเราเลยนะครับผมผงชูรสผมใส่ไป1ช้อนโต๊ะ โรยลงไปเลย ปุ๋ยผมใส่ไป2ขันนะครับผม ใช้เป็นปุ๋ยหมักนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่มีปุ๋ยหมักก็ใช้ปุ๋ยคอกทั่วไปนะครับผมก็จะขยำเปลือกไข่มันเป็นชิ้นเล็กๆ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 นะครับผมเสริมแคลเซียมนะครับผม แล้วต่อไปก็ขาดไม่ได้ก็คือปุ๋ยเคมีนะครับผม ทำไมต้องมีปุ๋ยเคมีด้วยล่ะในเมื่อใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วนะครับผม การที่ใส่ปุ๋ยเคมีไปไม่ได้ใส่เยอะครับใส่แค่นิดเดียวใส่เพื่อให้ไปทำปฏิกิริยากับปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักของเรานะครับผมคือปุ๋ยหมักเขาจะ ดึงไนโตรเจนนะครับผมจากดินหรือว่าจาก พืชตางๆหรือว่าเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับถ่านเกี่ยวกับ
ปุ๋ย่เคมี แต่เราจะไม่ใส่เอานั่น
วัตถุทำตามธรรมชาตินะครับผมเขาจะไปดึงสารอาหารจากพวกนี้มานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราใส่
เราจะไม่ใส่เราค่อยใส่ทีหลังนะ
ปุ๋ยเคมีไปนะครับผม เขาจะได้ทำให้เขาดึงปุ๋ยจาก ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกเนี่ยดึงจาก สารเคมีดึงเขาเรียกว่าดึงสารอาหารจาก ปุ๋ยเคมีเข้าสู่ปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ก็เอาง่ายๆก็คือเหมือนเราปลูกผักทั่วไปครับผมถ้าเราใส่แต่ปุ๋ยคอกเนี่ยปุ๋ยคอกเขาจะไปดึงไนโตรเจนจากดินนะครับผมแล้วทีนี้ทำให้ดินเสื่อมสภาพเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใส่ปุ๋ย เคมีลงไปเพื่อที่จะให้เขา เอาปุ๋ยคอกดึงจากปุ๋ยเคมีทดแทนไปนะครับผมทีนี้วัตถุดิบเราก็จะใส่ผ้าปิดปากผมเอาผ้าปิดปากที่มันไม่ได้ใช้แล้วครับผมเราก็จะมัดมันจะมีกระเป๋ากระป๋องอยู่เราก็มัดแล้วเราก็ใส่ไป นะครับผม เราไม่ได้ใส่เยอะนะครับปุ๋ยเคมีจริงๆแล้ว ปุ๋ยเคมีมันก็มีข้อดีข้อเสียแต่ว่าการที่เราใส่ปุ๋ยเคมีไปเพื่อ ให้มันดึงให้มัน เขาเรียกว่า ปุ๋ยจากธรรมชาติดึงจากสารเคมีเข้าสู่ธรรมชาติให้มันนั่นกันไม่ต้องให้มันไปดึงดูดกับสารอาหารที่อื่นนะครับผมนี่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับผม เอาแบบ จะเอาสูตรไหนก็ได้หรือจะเน้นแค่สูตรไนโตรเจนอย่างเดียวก็ได้หรือว่าสูตร 15-15 หรือ 16-16 ก็ได้ก็ตามใจเราเลยนะครับผม จะแบบบำรุงดอกบำรุงใบอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าผมปลูกสูตรนี้ก็คือสามารถ เอาไปใช้ในเขาเรียกว่าปลูกผักผลไม้ต่างๆผักสวนครัวได้เลยนะครับผม ผมใช้วัตถุดิบอย่างนี้นะครับ อันนี้ไปทำ ใส่กับกล้วยไม้นะครับผมก็ลักษณะประมาณนี้ถ้าไม่มีเราก็ใส่เป็น กระถางแบบนี้ก็ได้ครับผมใส่ไปนะครับผม หรือจะใส่ผ้าปิดปากที่มันใช้แล้วเนี่ยเราก็มารีโนเวทใหม่อะไรใหม่เราก็พับครึ่ง ก่อนแล้วก็เราก็เอาลวดออกก่อน นะครับผม ปุ๋ยนี้สามารถใช้สูตรผักสวนครัวหรือว่าผักผลไม้ผักต่างๆได้หมดเลยนะครับผม เพราะว่า ปุ๋ยคอกเนี่ยเขาจะไปดึงสารอาหารจากดิน เขาจะดึงไนโตรเจนจากดินมาเพื่อย่อยสลายกับปุ๋ยนะครับทำปฏิกิริยากันเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่อยากให้ดินเสื่อมสภาพเราก็ต้องใช้โรยปุ๋ยเคมีลงไปหน่อยนึงเพื่อที่จะให้ ปุ๋ยคอกทำปฏิกิริยาดึงกับสาร ปุ๋ยเคมีนะครับผมให้เขาดึงแค่เฉพาะปุ๋ยเคมีไม่ต้องให้เขาดึงกับสารอาหารจากปุ๋ยนะครับผม อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผม ว่าที่บ้านผมอยู่บ้านสวนนะครับผมบ้านสวนศรีสะเกษ ผมจะเน้นปลูกพืชผักผลไม้หลากหลายชนิดนะครับผมเอาไว้ทานเองนะครับผม ก็เศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับผม เหลือเก็บขายนะครับผม กินเหลือก็เก็บขาย ผมก็มัดแบบนี้ไว้ครับผมไว้สำหรับใช้ กล้วยไม้ รีโนเวทเอานะครับผมไม่ต้องไปหาซื้อ เขาเรียกว่าวัตถุดิบแบบใส่ปุ๋ยใส่อะไรไว้ให้ นะครับให้มันเปลืองตังค์ครับผมเราก็รีโนเวทเอาส่วนกระทงกระถางที่มันเห็นเล็กๆที่ว่าผมมีตัวอย่างให้ดูนั่นก็คือแบบว่า มันติดมาจากกล้วยไม้ครับผมซื้อลูกกล้วยไม้มาปลูกเนาะ ผมไม่ได้ซื้อลูกมันมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมจะปลูกหลายสายพันธุ์ครับผม ปลูกกล้วยไม้หลายสายพันธุ์ตามที่เราชอบนะครับผม นะครับส่วนนี้ก็ทำให้กล้วยไม้ของเรา แตกราก แตกใบแตกดอกบำรุงได้อย่างดีเลยแหละครับผมส่วนนี้นะครับผม สูตรเร่งรีบและรัดด่วนเราก็แค่ใส่เขาเรียกว่า ใส่พวกM150 หรือว่ากระทิงแดงลิโพอะไรอย่างนี้นะครับผมใส่ไปแค่นั้นนะครับผมแต่นั้นมันเป็นสูตรแบบ เราต้องใส่ในแช่ในกาบมะพร้าวนะครับผมแต่ว่าเราจะทำเป็นแต่ผมจะมาทำอีกสูตรหนึ่งให้ดูว่า ในการหมักพวก นะครับผมหมักที่จะรดน้ำต้นไม้เนี่ยใช้สูตรอะไรในการที่จะพ่นให้ดอกกล้วยไม้ของเรามีความสดชื่นนะครับผม แล้วก็เอาเชือกมัดนะครับผม ทีนี้เรามัดเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่กล้วยไม้ละ นี่ผมแคท ผมตรงฝั่งทางนี้ผมปลูกแคทนะครับผม ผมก็อาจจะตอไม้นะครับมารีโนเวทปลูกกล้วยไม้นะครับผมให้สวยงามแล้วเราก็ใส่ลงไปนะครับผม คือประมาณนี้นะครับผม จะใส่เยอะใส่น้อยก็ต้องกะปริมาณของต้นกล้วยไม้เราเยอะไม่เยอะนะครับผมแล้วเราก็รดน้ำไป นะครับผม